พระปรีชาญาณเชิงช่าง เครื่องร่อนประดิษฐ์ที่สามารถบินร่อนได้จริง เรือรบหลวงศรีอยุธยาจำลอง ที่ทรงสร้างอย่างประณีตเสมือนจริงครบทุกส่วน ล้วนเป็นงานหัตถกรรมที่แสดงถึงความสนพระราชหฤทัยและความสามารถในเชิงช่างของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงสั่งสมมาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หลังวันเฉลิมพระชนมพรรษาสองวัน คือวันที่ เจ็ด ธันวาคม พระองค์ทรงเริ่มต้นการต่อเรือใบ ที่ใช้งานได้จริง เรือลำแรกเป็นเรือประเภท Enterprise พระราชทานชื่อว่า ราชปะแตน นอกจากเรือประเภท Enterprise แล้วทรงต่อเรือใบประเภทโอเค ต่อมาทรงต่อเรือมดมีสามแบบ พระราชทานชื่อว่าเรือมด เรือซุปเปอร์มด และเรือไมโครมด ในการต่อเรือ ทรงต่อเรือด้วยพระองค์เองทุกอย่าง ตั้งแต่การใส่ไม้ การประกอบตัวเรือ และการทาสีเรือ ที่สำคัญ เรือที่ทรงต่อด้วยพระองค์เองนี้ เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพทำให้พระองค์ทรงประสบชัยชนะในการแข่งขันเรือใบทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติ ทรงชนะเลิศในการแข่งขันเรือใบกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นอกจากความยอดเยี่ยมด้านฝีพระหัตถ์เชิงช่างแล้ว ยังทรงเปี่ยมพระราชอัจฉริยภาพด้านศิลปะ ช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ได้ทรงเขียนภาพจิตรกรรมไว้รวม หนึ่งร้อยเจ็ด ภาพ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นลักษณะกว้างๆได้สามลักษณะ คือลักษณะภาพแบบเหมือนจริง ลักษณะภาพเขียนแบบ Expressionist และกลุ่มภาพเขียนแบบนามธรรม ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หน่วยงานต่างๆ เชิญจิตรกรรมไปแสดงให้ประชาชนได้ชมในวาระต่างๆอีกด้วย นอกจากทัศนศิลป์ด้านจิตรกรรมแล้ว การถ่ายภาพก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ทรงสนพระราชหฤทัยอย่างจริงจังมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงศึกษาด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง จนทรงเชี่ยวชาญทั้งทางด้านเทคนิคและองค์ประกอบศิลป์ ภาพถ่ายแสดงลักษณะของภูมิประเทศและความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ แสดงถึงพระอัจฉริยภาพและพระราชญาณทัศน์ในพระองค์ ทั้งเทคนิคการถ่ายภาพและการนำภาพถ่ายมาประกอบใช้ในการพัฒนาประชาชนคนไทย ศิลปะเป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนาประเทศได้ทางหนึ่ง นับวันศิลปะฝีพระหัตถ์จำนวนมากมายได้เป็นประจักษ์พยานถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในฐานะทรงเป็นพระอัครศิลปิน และพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงส่งเสริมกิจกรรมทางด้านศิลปะแขนงต่างๆได้ช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาศิลปกรรมของประเทศเพื่อร่วมสืบทอดพัฒนาศิลปกรรมมรดกไทยตราบนานเท่านาน